น้องอุ๋งอิ๋งดังจริงไหม เดี๋ยวมาเบิ่งกัน สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่รักและเคารพทุกท่านครับ พ้อกันอีกแล้วครับ กับสงค์ ชำนาญครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ มาเบิ่งความดังความปังของน้องอุ๋งอิ๋ง สิดังสิปังส่ำใด เดี๋ยวพี่น้องมาติดตาม เบิ่งครับว่าจริงไหม น้องอุ๋งอิ๋งบ่ว่าสิไปเล่นหม้องใด ไปเล่น บ่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคกลาง เอฟ ซี เหนียวแน่น เอฟ ซี ไปต้อนรับไปให้กำลังใจทุกสนามครับ นี่คือดังจริงไหมครับ น้องอุ๋งอิ๋งไปเดินทาง ไปเดินตลาด หรือสิไปเซเว่นก็มีคนไปขอถ่ายรูป มีคนรู้จัก เอฟ ซี มีทุกพื้นที่ครับ อันนี้จริงครับ คิดเบิ่งว่าดังบ่ดังเนาะ บอสโจถึงได้ได้ตั้งวงสองนะครับ เพื่อจะมารองรับพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพที่ต้องการอยากจ้างสาวน้อย อันนี้จริงไหมครับ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งบ่ได้ดังคนเดียว น้องพาวงสาวน้อยดังไปนำ พาพี่ๆในวง พ่อๆแม่ๆในวง ดังไปนำ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งคอนวอย นักดนตรี หางเครื่อง เอฟ ซี ก็ยังรู้จักนะครับ อันนี้ดังจริงไหม แล้วก็ แม้แต่สัตว์สัตว์เลี้ยงของน้อง ก็ยังก็ยังมีคนรู้จักครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นหมา สุนัขแสนรู้ของ เจ้าโด้น้องอุ๋งอิ๋ง บ่มีผู้ใด บ่รู้จัก น้องดีดี้ ก็ตอนนี้ก็ได้คลอดลูกออกมาแล้วเจ็ดโตพี่น้อง ตัวผู้สามเอ้ยตัวผู้สามตัวแม่สี่ บ่ว่าจะเป็นน้องตูลูแมว แมวแสนรู้ของน้องอุ๋งอิ๋ง แม้กระทั่งกบ ที่อยู่บ้านน้อง ก็ยังมีคนรู้จักพี่น้อง อันนี้ก็ พิสูจน์ได้ เลยว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ดังจริง ของจริง บ่ได้อวยครับ มียูทูบเบอร์ หลายๆช่องครับ มาทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง เฉพาะในวงสาวน้อยนี่ ผมว่ามันเกือบร้อยช่องแล้วครับ ยูทูบเบอร์ข้างนอกนี่ ผม โอ้ย หลายร้อยช่องครับที่ทำข่าว น้องอุ๋งอิ๋งครับ รวมทั้งผมด้วยครับผมก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ ทำข่าวน้องอุ๋งอิ๋ง ดูความเคลื่อนไหวของน้องอุ๋งอิ๋ง ตลอด นี่ นี่คือบทพิสูจน์ได้ว่า น้องอุ๋งอิ๋งดังจริง และจะดังนานด้วย เพราะ ถ้าไม่ดังจริงยูทูบเบอร์ไม่ นำเสนอข่าว อันนี้จริง น้องอิ๋งนี่ต่างกับ นักร้อง คนอื่นครับ ที่ขึ้นมาไล่ๆกันนี่ บางคนดังดังแค่เพลงเดียวแล้วก็หายไปเลยครับ ไม่ไม่มีกระแสมีน้องอิ๋งน้องอิ๋งนี่มีกระแส ตลอด น้องอิ๋งมี อยู่กับสื่อตลอดเวลา บางคนนี่ขึ้นมาแป๊บเดียวเพลงสองเพลงนี่หายเลยครับ ถึงถึงแม้ว่าเพลงนั้นจะดังอยู่แต่ว่าตัวนักร้องเองไม่มีกระแส ยูทูบเบอร์ก็ไม่ไปทำข่าว อันนี้คือพิสูจน์ได้เลยว่า คือถ้าไม่ดังจริง เขาจะไม่ทำข่าว แม้แต่ช่องใหญ่ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐหรืออมรินทร์ทีวีนี่ก็ยังเอาข่าวน้องอุ๋งอิ๋งไปนำเสนอครับ คิดดูว่าดังไม่ดัง ผมทำช่องนี้ขึ้นมา ก็เพราะความฮักความแพงอ่าอีหลาน้อยครับ ถึงได้ทำช่องยูทูบขึ้นมา แล้วก็นำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งบ่ได้อวยเลยครับ น้องอิ๋งนี่ดังจริงครับคลิปหน้าพบกันใหม่ อยู่ดีมีแฮงครับ ถูกหวยรวยเบอร์สุขคนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ